มาคักมาเนี่ย เดี๋ยวให้ตามตลอดเวลา ให้ตามตลอดเวลานี่ ให้ตามตลอดเวลา แม่จ๋า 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 เอาอันครูบุญมีแต่กำบัง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคุณแม่ อันเด็กหญิงหล่าหาเลาะตื่นแล้วบ่จ้า คือบ่เห็นไปโรงเรียน เอา แม่เห็นมันแต่งตัวไปโรงเรียนตั้งแต่ตี 5 เด้ครู จ้าจ้าแม่ อันขอบใจหลายๆเด้อจ้า จ้าจ้า เจ้าของ มื้อนี้เขาตั้งใจมาหาเจ้าของเลยเด้ เจ้าของสิบ่แตะเนื้อต้องโตเขาเลยบ่
เจ้าของเป็นผู้หญิงเขาบ่กล้าเฮ็ดดอก
โอ้ย เอ็ดเลย เขาบ่ถือ เขาเป็นคนเคี้ยวอยู่แล้ว เขาเป็นคนสะดิ้ง เขาบ่หวงเนื้อหวงโตคือผู้หญิงคนอื่นดอก ซุมนั่นน่ะตอแหล นี่ที่เขาใส่เสื้อแบบนี้มาเนี่ย เขาอ่อยเด้อนี่ ยั่วๆ
จั่งใดก็บ่กล้าคือเก่าครับ
สิกล้าหรือบ่กล้า อย่าให้หล่าต้องเป็นฝ่ายรุกเด้อ เด็ดเด้อ บอกเลย เด็ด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 เด้อ เออ มื้อเบิดเว็นหาแต่เรื่องมาให้ครูปวดหัว อีหล่า ว้าย เฮ้ย อีคาน หุย อีขี้ เฮ้ย อีครู เฮ้ย คุณครู เออ ถึกแล้ว ครูสวัสดีจ้า อีหล่า เธอคือบ่ไปโรงเรียน แล้วนี่อีหยัง หนีมาหาผู้ชาย เธอนี่มันเกินเยียวยาอีหลี โอ้ย ครูสิมายากหยังนำในชีวิตคนอื่นนี่ฮะ ครูบ่แม่นแม่หล่าเด้อค่ะ ครูบ่ได้จ่ายค่าเทอมให้หล่า หล่าสิเฮ็ดโตแบบใดก็ได้ตั๊ว <laughs> เถียงคำบ่ตกฟาก ครูนี่สิหักคะแนนเธอ เธอสิเบิดสิทธิ์ได้เกรด 4 หักไปเลยค่ะครู คะแนนน่ะหักไปเลยค่ะ ตอนนี้น่ะหล่าบ่มีคะแนนอีหยังสิให้ครูหักแล้วค่ะ สิบอกให้เลยเกรด 4 เนี่ยถามหน่อยค่ะ หล่าเคยได้บ่คะ หล่าเคยได้บ่คะเกรด 4 น่ะ เกรด 4 เนี่ยมันหาบ่ยากดอก มันอยู่ที่ปลายปากกาของครูนี่ล่ะ ไสค่ะครู ปลายปากกาแท่งใด หล่าสิไปค้นหาเบิ่งว่ามันสิมีบ่ปลายปากกาแท่งใดเกรด 4 นะ โอ้ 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 ครูนี่ค้านเว้ากับเธอแล้ว เว้านำเธอนี่เมื่อย เมื่อย เถียงตลอด ครูบ่เคยชนะเลย ครูเมื่อย
เอาอีหล่า อันนี้ครูเจ้าของบ่
แม่น
ครูครับ ครูคืองามแท้ครับ
หา อีหยังเกาะ <laughs> อีหลีบ่ ครูงามอีหลีบ่
ถ้าครูบ่ด่านี่ครูงามเลยเด้ครับ
โอ้ย ผู้ใดก็ชมครูแบบนี้ล่ะ <laughs> เออ เออ อยู่นำกันไปนี่ล่ะ บ่ต้องไปเรียนดอก อีหล่า นัดผู้ชายมาให้ครูคนหนึ่งเด้อ จัดไปค่ะครู แหม ถ้าเป็นแอ๊บแอ้ด่าลูกศิษย์จะสั่นจังซี่ แท้ๆ กะสะดิ้งคือกันเด้อค่ะครูน่ะกะ